น้องณิรินตอบแล้วยังคุยกับน้องบีน่าอยู่ไหม สัมพันธ์ของแก๊งสามคนตอนนี้เป็นยังไง แม้โลกของผู้ใหญ่อาจจะมีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้น แต่ก็ใช่ว่าจะกระทบถึงความสัมพันธ์ของเด็กๆเสมอไป เช่นเดียวกันกับความสัมพันธ์ของแก๊งสามสาว น้องณิริน น้องบีน่า และน้องแสนดี ลูกสาวของคุณแม่หนิงปณิตา นานาไรบีนา และโอภัคจีรา ดังจะเห็นได้ว่าไลฟ์สดล่าสุดของน้องณิรินกับน้องแสนดี เมื่อมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่ายังคุยกับน้องบีน่าลูกสาวของนานาไรบีนาอยู่ไหม หลังจากเกิดกระแสดราม่าเกี่ยวกับครอบครัวเวนานา โดยน้องณิรินนั้นได้ตอบว่าคุยค่ะ เรายังรักบีน่าเหมือนเดิม เป็นเพื่อนกับบีน่าเหมือนเดิม เราซัพพอร์ตเพื่อนทุกอย่างนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเรื่องผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเด็กนะคะ หนูรู้สึกว่าบีน่าเป็นเพื่อนที่ดีให้กับพวกเรา แม้ผู้ใหญ่จะทำอะไร เราจะไม่เอากระทบกับพวกเราค่ะ เพราะเรารักเขาแล้วก็ยังคุยกันปกติ ยังชวนกันไปเดินสยามอะไรอยู่เลยค่ะ คือเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องผู้ใหญ่หนูว่าไม่เกี่ยวกับเด็ก ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขานะคะ หนูกับบีน่ายังคุยกันอยู่เหมือนเดิมทุกประการ ยังโทรคุยยังกรี๊ดเขายังลง happy birthday หนูอยู่เหมือนเดิม ส่วนน้องแสนดีฝากบอกแค่ว่า ขอให้ตอบแชทแสนดีนิดนึง โดยน้องณิรินนั้นอธิบายว่าแสนดีชอบเขียนข้อความลงไปในแอปลุง แต่บีน่าไม่ค่อยได้เข้าไปเล่น เขาจะเล่นแต่แอปเขียว ก็เลยไม่ค่อยตอบ แต่ตอนนี้ตอบแล้ว น้องณิรินนั้นยังเผยอีกว่าเพิ่งชวนบีน่าไปเดินห้างด้วยกันกับพวกเรา ถ้าบีน่ามาวันหลังจะพาบีน่ามาโชว์ตัว จะพามาไลฟ์ด้วยกันอีกนะคะ พร้อมทั้งโชว์แชทที่คุยกันให้ดูด้วย เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แสนดีอย่างแท้จริง ซึ่งชาวเน็ตนั้นต่างก็ชื่นชมกันอย่างมากในทัศนคติของเด็กๆ ที่บอกเลยค่ะว่าเป็นผู้ใหญ่มาก ดูโตกว่าผู้ใหญ่บางคนด้วยซ้ำ พร้อมชมไปถึงคุณแม่ที่สอนลูกได้ดีมากๆอีกด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ